กว่า
จ้ะ
เขามาทำบุญถวายสังฆทาน
เขามา จากแคนดงอ่ะ
แคนดงอ๋อเขามาเขาศรัทธาวัดนี้
เป็นญาติของอาจารย์เขียน
อ๋อเป็นญาติอาจารย์เขียน
จ้ะ
ก็เลยมา
มาก็ว่าจะมาถวายสังฆทาน
คล้ายๆมันมีแผนพวก
เออ
เออ
มาเนี่ยพวกพระเนี่ย
พอมาถึงก็ ทางนนโพเขาก็มีงานเนาะเขาจะมามนเอาพระที่นี่
เออ เออ
เขาก็รออยู่
อ๋อ
เออ พอมาถึงแล้วก็บอกยายนี่ให้ไปกล่าวคำถวายสังฆทานให้
เออ เออครับ
ยายก็เดินไปก็บอกว่าไม่ไปบอกหลวงพ่อเหรอ
อืม
หลวง อาจารย์เขียนก็พูดว่า ไม่ต้องหรอกทำแต่พวกเราก่อนค่อยเอา ซองไปถวายหลวงพ่อ
อืมอืม
หลวงอาจารย์เขียนพูดอย่างนี้
อ๋อเหรอ
ยายก็ทำพิธีให้กล่าวคำถวายให้เสร็จพอถวายปุ๊บหลวงพ่อก็ลงไปพอดี
เออ
ไปก็เลยว่าเลยบอกว่าเขียนทำไมมึงทำอย่างนี้
เออ เออ
มึงเป็นเจ้าอาวาส
เออ
มึงจะมาเป็นเจ้าอาวาสคนที่สองเหรอแค่นั้นแหละ
เออ เออ
หลวงพ่อโกรธใหญ่
เขาเพิ่งรู้เมื่อกี้ก็รายงานท่านนายอำเภอไป บอกบอสไปแล้ว
คือพระเขียน
ใคร ใครพูดอะใครพูดใครเป็นคนพูดว่าพระจะโดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนท่านเจ้าวาดฟังก่อนว่าใครพูด
ทีนี้โยมมา ฟังก่อน พูดหลวงพ่อให้พูดก่อนฟังก่อน พระเขียนที่อยู่แต่ก่อน มันไม่เต็มคน
ใครอะพระเขียน พระรูปไหนอะพระเขียน
พระไม่สมบูรณ์
ไม่พระรูปไหน
ทีนี้หลวงพ่อพิมพ์หนังสืออยู่เขามาถ้าหากว่า บ้านหลวงพ่อเขาหมดในงาน ผมไม่เป็นไปหรอกเขียนเลยผมไม่สบายขา ทีนี้โยมมาจากนู้นกลับมาบางสกุล
อืม
เขาก็สวดไปสวดพุทธเพื่อโยม เข้าวัดเจ้านายต้องถามหาเนรหรือเปล่า ถ้าโยมรู้ เข้าวัดต้องถามหาเจ้าวัด
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
จะทำอะไรในวัดนี่ก็ต้องคุยกันก่อน
เออ แสดงว่าข้าม
วัดพระวัดโยม
แสดงว่าข้ามหัวใช่ไหมครับ
อันนี้เขาทำจะพุทธเพื่อเลยแม่มันกูยังไม่ตายมันทำอย่างนี้วะ
เออเออ อืม
อืม
มึงเป็นเจ้าวัดเป็นพระครูด้วย
อ๋อ อ๋อครับ
ศักดิ์ศรีมันเป็น มันคนทำลูกวัดกับเด็กวัดมันเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ลูกวัดคล้ายๆไปเป็นเด็กวัด ฉันเป็นเจ้าคนตำบล
อืม
พระเจ้าวาดด้วย มันทำอะไรผิดวะมันทำกูแบบนี้วะ
อืม
แต่ก่อนพวกนี้ว่ามาใส่บาตรให้มึงกิน กินข้าวในบ้าน ทำอย่างนี้มันไม่ถูก
อืม
เขาเรียกว่าพระมึงจะมาคนมาเป็นร้อยพระเขียน
อืม
สอนไม่ฟัง
อืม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 ครับ
เจ้าวัดมันจะ ลูกวัดมันใหญ่กว่าเจ้าวัดขนาดนั้นเหรอ
อืม
โอ้โห
โอ้เข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ
ทีนี้พระ
โยมมันใหญ่กว่า
ครับ
พระขนาดเหลือมา
ครับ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  เออ
อย่างนั้นก็ถามหาว่าหลวงพ่อไปไหน นะ เราจะได้บริหารบุญกุศลให้
ครับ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 
กูอยู่ได้เห็นนะ
ไปอยู่ใน
มันก็เกินเลยแหละทำเกินเลยเหมือนหลวงพ่อไม่มีความหมายสำหรับมันบอก
อืม
น้อยใจเว้ยทำแบบนี้ไม่ถูกเว้ย
ไม่ก็
นะ
เดี๋ยวคืองี้ท่าน
หลวง
ก็เดี๋ยวคืองี้
อย่าไปเชื่อใจพวกนรก
เดี๋ยวท่านเจ้าวาด
นะมันจะพูด
ใจเย็นกันนะอันนี้ก็รับฟังแล้วละ
นะ
ทีนี้
ถ้าพิมพ์หนังสือเนี่ย จะไม่ได้นอนนะ
ไอ้คุณแม่
จะวางแผน
บอกเพิ่นใส่หูฟังจังหน่อยบ่เพิ่นสิได้สื่อสารกับท่านผู้การได้
เนี่ย สามอย่าง
ได้ยินเป็นบางคำ
โอ้เดี๋ยวต้องพูดดัง
พูดดัง
ถ้าเข้าวัดมาจะเอาอะไรกับหลวงพ่อมาถามบ้างสิอร่อยไม่มีเอาใจนะ หลวงพ่อทำอะไรผิดนะ
เด่นไปถีบเลย
เมื่อก่อนใครใส่บาตรให้กินไม่ใช่มันเพชรกระดาษมาใส่บาตรให้ฉัน
ไม่ให้เตะนะ
10 กว่าปีแล้ว
ไอ้หลวงพ่อนี่โยนไอ้สำรับ
มันจะได้อะไร
ขาตรงนี้
ไม่ว่ากันนะ
เด็กก็เลยร้อง
วันนั้นเมื่อวานนี้ป้าอยู่ไหม
อยู่ค่ะอยู่
เดี๋ยวก่อนนะ
วัดไหนก็เคยมีเจ้าอาวาสสองคน
เดี๋ยว
ฉันเป็นพระ พระนี่ไม่ใช่แขนปวดอ้า ฉันป่วย
เดี๋ยว
เราตำรวจมาขู่หลวงพ่อมาหลวงมาเนี่ยเขาเขียน
บ่แม่นครับมาตรวจสอบผมกับบวชเคยบวชคือกัน บวชเรียนเนี่ยผมอ่ะครู
เว้ยทหารมายังมาหาเลยหลวงพ่อไม่เป็น
เออแล้วเนี่ยอยากได้แต่นี่แล้วเนี่ยอยากได้แต่เนี่ย
ผู้กองอะไรครับมันนี่มาหาหมดไม่ใช่คุย นายอำเภอมีปัญหายังมาหา ถ้าเขามาหลวงพ่อ ผมนำสกุลนะ
เกิดแบบเนี้ยหลวงพ่อแกเคยเป็นมาก่อนไหมครับ
เคยเป็นมาก่อนแล้วครับ แต่ว่าไม่รุนแรงถึงขนาดนี้ แต่ปกติแล้วเราก็บางครั้งเราก็ดีดีบางครั้งก็ ใจร้าย ไอ้ชนิดที่ว่า เอาไม่ได้ก็มีอย่างเงี้ยรับไม่ได้ไม่ บางครั้งนะ รับไม่ได้ก็มี
อืมแต่
แต่ บังเอิญเมื่อวานนี้แกเป็นยังไงของแกก็ไม่รู้ คือว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ก็เลยไม่รู้ชัดเจนว่ามันเป็นยังไง
แต่ที่เรารู้นี่แกก็ไม่เคยเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่เคยเป็นครับ ไม่เคยเป็นแบบนี้
อย่างว่า พูดไทยเอาพูด ตัวอย่างที่ลา ไทยเอาพูด
ยายนะครับแกเคยเป็นแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เป็นเลย วัดมาวัดทุกครั้งเลยไม่เป็นเลย ไปทำบุญก็ไม่เป็นเลย
แล้วปกติเคยเกิดเหตุการณ์แรงๆแบบนี้ไหม
ไม่มีเลย ไม่มีเลย ยายไม่เจอเลย เอาไปทำบุญบ้านบุญผีบุญหยังก็ไม่เคยมี อยู่ในวัดก็ไม่เจอ
แล้วยายนี่มาวัดประจำไหม
มาวันศีลมาทุกวันจ้ะ
แล้วเราก็ไม่เคยเป็นเลย
ไม่เป็นอะไรเลย
เขาว่าจะลุงพลมันเป็นตี ฉันเช้าจิตที่ตัวนี้แหละตัวมันจะแล้ว เนี่ย มันจะมีภาษาอะไรมันจะเคยคิดงานทำงานอาศัยแต่กินอย่างเดียว
เดี๋ยว
มันสำโรง มันสนิทสำโรงนะมันเกิด
บ้านสนิท
เรื่องน้องสนิท
หนองสนิท
เรื่องพร
ตำบล ยังครับ
สำโรง
ตำบลสำโรงอำเภอ
จอมพระ
จังหวัดสุรินทร์เนาะ
เรื่องพร20แล้วมันอยู่
หมดเล็ก
20 ปีนะ
รายงาน Q45 ด้วยว่า ชุมพลได้รายงานเหตุน่าสนใจตามคลิปข่าวแล้วเมื่อกี้ผมส่งไปแล้วช่วยรายงานด้วย
เป็นอะไรคนที่มาก่อเหตุครับ
เป็นญาติ
ญาติที่มาทำบุญ
เชิญพรเป็นญาติ
คนที่มาทำบุญเป็นญาติกับ
เชิญพร
อาจารย์ใช่ไหมครับ
เชิญพร
เย็นบ่
ญาติกับอาจารย์
เชิญพร
ไม่เย็น
มากี่คนเหรอนั้น
มากันเยอะคุณโยมมาทั้ง
ใช่ไหม
เชิญพรลูกหลานมาด้วย
อาจารย์ได้มาอยู่ที่นี่กี่ปีแล้วครับ
20 ปีแล้ว
แล้วผู้ที่มาทำบุญเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
เป็นญาติ
ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยมีอะไรมากกว่านี้ไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรนะก็หลานมาถวายสังฆทาน เชิญพรเสร็จแล้วก็ มาก็รับ เชิญพร
รับแล้ว แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ไง
หลวงพ่อลงไปเห็น ว่าจะมาทำข้ามหน้า อะไรน้องนี่คุณโยมแต่มาไม่
โอเคครับโอเคครับโอเค
กับท่านเจ้าวาดแล้วนะครับ ก็ญาติโยมที่มาทำบุญเนี่ยเขาเป็นญาติกับพระลูกวัดชื่อพระเขียนนะฮะก็เลยว่าจะถวายสังฆทานกับพระเขียน แล้วก็พอดีพระเขียนเนี่ยก็เห็นว่าเป็นญาติก็เลยรับสังฆทานไว้ขณะนั้นเนี่ย ท่านเจ้าวาดมาเห็นพอดีเขาเกิดความไม่พอใจว่าอ้าวทำไม ไม่มาพระลูกวัดทำไมไม่มาบอกเจ้าวาดมีญาติโยมมาถวายสังฆทาน ซึ่งตามระเบียบแล้วเนี่ยของวัดเนี่ย การที่ญาติโยมมาถวายสังฆทานเนี่ยพระลูกวัดจะต้องนำเรียนท่านเจ้าวาดก่อนถ้าเกิดท่านเจ้าวาดเนี่ยสะดวกก็จะมารับเองถ้าเกิดท่านเจ้าวาดไม่สะดวกติดกิจนิมนต์ท่านก็จะอาจจะมอบหมายให้พระลูกวัดเป็นผู้รับแทนแล้วก็รับเสร็จแล้วก็รายงานให้เจ้าวาดทราบว่าวันนี้ญาติโยมมาถวายสังฆทานจำนวนกี่ชุดมีอะไรบ้างนะอย่างนี้คือระเบียบของวัดเป็นอย่างนี้
แล้วที่เกิดเหตุเพราะ
ที่เกิดเหตุเพราะพอดีท่านเจ้าวาดมาเห็นว่าญาติโยมมาถวายสังฆทานที่วัดกับพระลูกวัดพระลูกวัดไม่ได้รายงานท่านท่านก็เลยเอะอะโวยวาย อย่างนี้
ไม่อยากให้มีอีก กับคนอื่นอีก อย่าให้เรื่องนี้เกิดกับคนอื่น ให้มันเกิดมาแค่นี้ มันจบแค่คนนี้ อย่าให้ทำกับคนอื่นอีก
แล้วมันก็เป็นศาสนาเราด้วย
ครับ
คือศาสนาพุทธนั่นแหละไม่อยากให้
ให้ถือว่าน้องคนนี้ รับเคราะห์ไปขอเป็นครั้งสุดท้ายของหลวงพ่อที่ทำอย่าทำกับคนอื่น
แล้วเรื่องคดีความนี่ไม่เอานะครับ
คดีความเรื่องเก็บไม่เอาแต่ขอให้ทางศาสนา เอาเรื่องวินัยแก ขอตัวนี้ กลัวแกไปทำกับคนอื่นอีก มันจะเสื่อมเสียศาสนาพุทธเรา
ใช่ใช่ถูกต้อง
ลูกวัดเขาว่าแกเป็นโรคประสาท
แล้วเจ้าอาวาสท่านเดินมาแล้วท่านก็เตะของ แบบว่ากระจายหมดเลย แล้วเหตุการณ์แบบนี้เราไม่เคยเจอแหละ ถ้าเป็นพี่ พี่คิดยังไงเอาแบบไม่เจอ ผมเกิดมาผมเคยเจอในคลิปใน TikTok ที่อื่น แต่พอมาเจอกับเหตุการณ์อย่างนี้กับตัวเองโดยตรงนะโอ้โห
แล้วแกก็บอกว่า
เนี่ยน้องตกใจไหมครับ
ตกใจมากค่ะ เพราะว่าหนูไม่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองเลยค่ะ หนูบอกว่าหนูก็ไปครั้งแรกค่ะ หนูก็ไม่รู้เรื่องอะไรด้วยค่ะ เขาก็มาทำอย่างเงี้ย
แล้วใน
เจ็บตัวค่ะ
ในว่ามือไปโดนอะไรครับ
เขาโยนถาดมาแล้วจานมันลอยมาถูกมือหนูบวมค่ะ แล้วหนูก็ร้องไห้ค่ะ
แกว่ากูทำอะไรก็ได้ กูเป็นเจ้าอาวาสวัดกู ผมก็เลยถามแกว่าเจ้าอาวาสทำอย่างนี้อะมันไม่ใช่หรือครับ กูทำอะไรก็ได้วัดกู กูเป็นเจ้าอาวาส เอาวัด ผมก็เลยถามว่าสรุปแล้ววัดนี้หลวงพ่อซื้อเองใช่ไหมครับ แกไม่ตอบ แกว่าวัดกู กูเป็นเจ้าอาวาส เอาเกิดสมมุติว่าคนอื่นมา หลวงพ่ออยากฟันหัวก็ฟันได้ใช่ไหม ถ้าเข้ามาวัดนี้คือเป็นวัดหลวงพ่อ แล้วทำไมหลวงพ่อไม่ หรือหลวงพ่อซื้อวัดเองใช่ไหมครับ ผมก็ถามย้ำอีกสองที แกไม่ตอบคำว่าแกซื้อไม่ซื้อ แต่ว่าวัดกู กูเป็นเจ้าอาวาส กูทำอะไรก็ได้นะ มันนี่แต่อาจารย์เขียนน่ะ บอกพระอันรูปอื่นว่าไปนิมนต์เพิ่นมาแหน่ เพราะว่าผมทำไปห้าชุด ห้าองค์
พระห้าพอดีเนาะ
พระห้าพอดี ก็เห็นไปแต่แกบ่มา หรือแกสิเครียดว่าบ่แจ้งแต่แรกก็บ่เข้าใจนะ เพราะผมมาจากพี้เนาะ ก็เลยบ่เข้าใจนะครับ
วัดแถวนี้มีอ่ะ ทำไมพี่ถึงอยากไปทำที่วัดที่ชุมพลบุรี
ก็เนื่องจากว่าอาจารย์เขียนน่ะ เป็นญาติ คืออยากไปเยี่ยม พอไปเยี่ยมก็อยากทำบุญ ไปทำบุญด้วย
ไม่ไปเยี่ยม
เพื่อทำแบบสังฆทานให้ญาติพี่น้องเราที่เสียไปแล้ว ไปทำกับแกมั่ง เพราะเรามีแต่แกเคยมาหา มาเยี่ยมญาติที่นี่ที่แคนดง ที่พวกผมยังไม่เคยไปสักที ก็เลยอยากไปหาแกแล้วก็อยากไปทำบุญด้วยเลย
นี่มันจะเป็นสังฆทานอีกได้เฮ็ดต่ออีก
ฮัลโหลครับ
มีแล้วตัวกลาง
ปั๊บไปทางไหนวะ ไปสำนักงานบ่ เฮ้ย ซื้อเลข 85 หรือ 58 นะ
อาจารย์
อาจารย์จ่อยเนี่ย ตัวจริงเป็นอาจารย์จ่อย
คนนี้นะ
บ่อยากเขาหรอก เขาโทรศัพท์เขาว่าพี่น้องกูเขาว่าเจ้าคือไปเฮ็ดของ
ตอนที่โดนเนี่ยร้องไห้ด้วย
ร้องไห้หนักมากค่ะ
เสียงดัง
ร้องไห้พอออกจากวัดก็ยังร้องค่ะ ขี่รถยังร้องเลยค่ะ
แล้วความรู้สึกที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ของเมื่อวานเนี่ยพี่มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้ รู้สึกเสียความรู้สึกมากเลยครับ
ตั้งใจไปเฮ็ดบุญแต่
เพราะตั้งใจเราไปตั้งใจทำบุญ แต่มาเจออย่างนี้ แต่ก็ขอร้องหลวงพ่ออย่าทำอย่างนี้อีก ให้จบแค่นี้ ให้จบแค่พวกผมเจอนี่ อย่าทำกับคนอื่นอีก เพราะจะทำให้วัดเราไม่ จะทำให้วัดน่ะ คนไม่เข้า คนเราทำบุญน่ะ แล้วมาเจออย่างนี้มัน
แต่ปานนี้ก็
เสียเยอะ
นะ โลกโซเชียลมันไปเร็วโพด
แล้วคิดจะไปอีกไหม
บ่
ไม่คิดเลยครับ ไม่คิดแม้กระทั่งจะ
นิดเดียว
ไม่คิดแม้กระทั่งจะขับรถผ่านบ้านนั้นเลยนะครับ
คันบ่พ้นบ่ได้ย้ายมาอยู่นั่น
ถ้ามีทางโค้งออกจะโค้งออกเลย แต่ขอให้กรมศาสนาน่ะ เอาเรื่องให้หน่อยก็ได้ ผมกลัวเป็นอีก
คนพวกเราคือเก่าหล่ะ แต่คือพวกติดยาล่ะ
นี่แหละ คำนี้แหละ ใช่ นี่แหละ กลัวในคนเคยเป็น จะกลัวเป็นอีก
เป็นแท้ๆ ละ คนเป็นโรคประสาท
ผมขอแค่นี้ล่ะ แต่เอาเรื่องทางกฎหมายบ่เอาครับ แต่ถ้ามันเรื่องวินัยสงฆ์น่ะ ก็แล้วแต่วินัยสงฆ์มันสิจัดการเอา
ความรู้สึก
ความรู้สึกตอนนั้นก็คือแบบว่า อย่าให้หนูเจออีกเลย หนูขอร้องเถอะ แค่นี้ก็คือแบบว่าประสาทก็จะกินอยู่แล้ว แค่เจอหน้าน้อง น้องร้องไห้ เด็กก็เยอะ คำขอโทษสักคำก็ไม่มีค่ะ ไล่ตะเพิดออก โยนของ คือเห็นแล้วแบบเสื่อมศาสนามากค่ะ
ไม่โดนลูกสาวคนเล็กผม อายุแค่ขวบ 9 เดือน ที่เดินที่เล่นอยู่ตรงนั้น แค่ผ่านหัวไปวับๆ ที่แกโยนสังฆทานใส่ แล้วสังฆทานแกมาโยนตาของพ่อเด็กคนนี้ด้วย เอา
พ่อหนูก็เกือบตาบอด แต่ว่าดีนะที่พ่อหนูใส่แว่นตาอยู่ค่ะ
แว่นตากระเด็น
แว่นตากระเด็นออกเลยค่ะ
เจ้าอาวาสทำไมเป็นอย่างนี้นะ ด่าไปหลายอยู่
แล้วความรู้สึกอะ ไม่ใช่ พูดเลยครับ พูดตามสบายเลย ผมไม่ว่านะ ก็คือน้องพูดไปเลย เดี๋ยวเสียงผม เดี๋ยวผมตัดออกเอง คือใจจริงๆ อยากให้เขายังไงครับ
ใจจริงๆอะอยากให้เจ้าอาวาสองค์เนี้ยโดนสึกออกมา เพราะว่าหนึ่ง ถ้าในชาวบ้านเขาบอกว่าเป็นโรคประสาท โรคประสาทแบบเนี้ยบวชได้เหรอคะ บวชได้เหรอ เป็นพระได้เหรอ ควรออกไปบำบัดดีกว่าไหม ไม่ควรที่จะมาเป็นพระค่ะ
รู้สึกว่าจะ พวกผมไปก็ประมาณเกือบ 20
รถสามคัน
รถสามคัน กับมีผู้หญิงที่เป็น น่าจะเป็นแม่ออกแถวนั้นนะครับ พานำสวดคนหนึ่ง ที่เห็นมีแค่นี้อะครับ
เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟังนิดนึง อยากรู้เหตุการณ์นะ แต่ว่ามันมีไหนนะ อยู่ไหน
เนี่ย
ไม่มา ทำไม
ไม่มากันนะครับ
เออ